สวัสดีครับ ผมนาย Suttisak Khemcharoen ตำแหน่งเทคโนโลยีประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวสเกตรอบ Live Demo ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อ แนะนำการสมัคร ทรูวิชั่น Platinum Gold ทรูวิชั่น Superstar พร้อมแจ้งกระบวนการให้ชัดเจนและเห็นภาพครับ สวัสดีครับผมสเฟียร์เบนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อีกหนึ่งแคมเปญดีๆนะครับสำหรับนะครับลูกค้าที่ต้องการจะติดตั้งนะครับ ในรูปแบบของ True Vision นะครับ Gold และ Platinum ครับ แคมเปญที่ผมจะนำมาเสนอนะครับ ก็จะเป็นแคมเปญของ True Vision Superstar นะครับ True Vision Superstar นะครับเอ่อคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถที่จะสมัครได้นะครับ โดยการที่เราเช็คพื้นที่ก่อนได้นะครับผม แคมเปญนะครับสิทธิพิเศษนะครับ ก็มีเริ่มตั้งแต่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายติดตั้งแบบ standalone นะครับ หรือว่าติดตั้งแบบเดี่ยวนะครับ หรือว่าจะเป็นรวมบริการนะครับ สาม บริการหรือ สี่ บริการนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นติดตั้งแบบในรูปแบบของรวมบริการ สี่ บริการแล้วกันนะครับ ถ้าติดตั้งแบบรวมบริการ สี่ บริการนะครับ ก็จะเป็น True Smart Choice นะครับผม ก็ถ้าเป็นติดตั้งเป็น Platinum นะครับ บวกกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ในความเร็วที่ หนึ่งพัน นะครับ การดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ สองร้อย นะครับ อันนี้เราจะถูกได้ up speed ขึ้นไปอีกนะครับ อัพในเรื่องของการอัปโหลดขึ้นมาเป็น ห้าร้อย ด้วยนะครับ ในส่วนของ True Move H นะครับ ก็ได้ไปเช่นกันครับ ก็จะได้จากเอ่อ อินเทอร์เน็ต Data อยู่ที่ สิบ กิกนะครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ กิกนะครับ อีกทั้งนะครับยังได้รับนะครับเป็นลำโพงอัจฉริยะนะครับ หรือว่า Google Nest นั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะครับ Black Card ด้วยนะครับ สัญญาตรงนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เดือนครับ เรามาดูในเรื่องของ True Vision กันดีกว่า True Vision นะครับ ถ้าเป็น Platinum นะครับจะฟรีนะครับ การเด้งนะครับ ทั้งหมด หก เด้งด้วยกันนะครับ ฟรี หก เด้งยังไงมาดูกันนะครับ เด้งแรกนะครับ Up Speed ที่บอกไป เด้งที่สองนะครับ จุดเสริมจุดที่สองนะครับ ฟรีนะครับ นาน สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ เดือนครับ ส่วนจุดเสริมจุดที่ที่สามนะครับ จะฟรีตลอดชีวิตนะครับผม ส่วนต่อมานะครับ เป็นอัพในเรื่องของตัว Data เอ่อ True Move H นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ แล้วก็จะมีเป็นฟรี Google Nest แล้วก็ฟรี Black Card อีกด้วยนะครับผม ราคานะครับจะรวมมูลค่าอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทคุ้มไหมฮะ ผมว่าคุ้มมากนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นตารางนะครับในเรื่องของจุดนะครับ จุดหลักนะครับ ถ้าเป็นรวมบริการจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม จุดเสริมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในรูปแบบของ Platinum นะครับ ก็จะเป็นฟรี สอง ปีสำหรับจุดที่สอง และฟรีตลอดชีพนะครับของจุดที่สามนะครับ จุดที่สี่นะครับ มีคนสอบถามเข้ามาจุดที่สี่ และจุดที่ห้าที่หกล่ะ จุดที่สี่นะครับจะเป็น ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจุดที่ห้าที่หกนะครับ จะเสียตามปกตินะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผม ถ้าหากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ สนใจนะครับ ที่จะสมัครนะครับบริการนี้นะครับ เชิญได้ที่ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ มาติดต่อผมสเฟียเบนได้เลยครับ สำหรับนี้ผมสเฟียเบนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ